คำพูดถึงบรรยากาศหลังเกมนะครับวิเคราะห์หลังเกมกับคู่ระหว่างชลบุรีกับราชนาวีต้องบอกว่าเป็นคู่ที่เห็นแล้วแฟนชลบุรีอาจจะหนักใจกับสถานการณ์ของตัวเองสักหน่อยนะครับ
ครับ อืม ฟอร์มไม่สวยเลยโอ้เสมอกับทีมลุ้นหนีตกชั้นอย่างราชนาวี1-1เนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่สวยเลย
คือ ต้องบอกว่าชลบุรีเนี่ยใช้เยาวชนเล่นเนี่ยเกินครึ่งนะครับวันนี้
ครับ อื
มีเด็กใหม่เข้ามาประมาณสัก
ม
4-5 คนที่อยู่ในทีม11 ชุด11 คนแรกเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้การ control ฟุตบอลเนี่ยอาจจะลำบากประสบการณ์ในการเล่นลีกสูงสุดก็อาจจะน้อยลงไปนะครึ่งแรกเนี่ยโอกาสยิงชลบุรีเนี่ยมีประมาณสัก 2-3 ครั้งเอง คือไม่ได้ชัดเจนด้วยมีจังหวะยิงของวรชิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พนุพงษ์บนซาที่พยายามลุยเข้าไป
ครับผม โอ้โห ครับผม
ในขณะที่ราชนาวีเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมตัวมาดีแล้วก็ เล่นเกมรับได้อย่างรัดกุม
ครับ
รวมไปถึงเกมโต้กลับที่อันตรายนะครับราชนาวีขึ้นนำก่อนจากโรดิโกเวเจริโอแล้วเศรษฐวุฒิวงศาเนี่ยมาตีเสมอ พอเกมเป็นแบบนี้มันเห็นเลยว่าชลบุรีเนี่ยปีนี้กลายเป็นทีมที่ต้องแบบลุ้นหนักมาก
อาจจะลุ้นหนีตกชั้นด้วย
ๆมีโอกาส เพราะว่าฟอร์มแบบนี้คือด้วยการที่ใช้เด็กโค้ชใหม่ใช้เด็กอีก
ครับ
มันยิ่งไปกันใหญ่คือถ้าเป็นโค้ชเก่าใช้เด็กมันยังรู้ทาง
รู้ทางกัน
ถ้าเป็น ตัวผู้เล่นขุมกำลัง ผู้ใหญ่หน่อยแต่โค้ชเป็นคนใหม่มันก็ยังพอที่จะสอนแล้วก็ถูกเลยถ่ายไปได้
ครับ อันนี้จูนกันใหม่อีก
นี่กลายเป็นต้องจูนกันใหม่ทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยนะครับเห็นแล้วเนี่ยหนักใจแทนแต่ว่าสิ่งที่ชลบุรีเนี่ยยังมีอยู่ก็คือเรื่องของความเขาเรียกว่าความพยายาม
อืม
วันนี้เนี่ยที่ได้เห็นเนี่ยก็คือเรื่องของ จังหวะบอลที่พวกเขาพยายามทำเกมรุกเข้าไปจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ประตูตีเสมอ
ครับผม
นะครับก็ยังถือว่ายังมีข้อดีในข้อเสียบ้างนะครับอันนี้ต้องรอดูว่าใช่หลังจากจบฤดูกาลเนี่ยชลบุรีเนี่ยจะดีที่สุดคืออันดับไหนดูจังหวะแบบนี้ผมว่าอันดับ1
เอาตัวรอดได้ครับผม
ใน 10เนี่ยยังยากเลยนะถ้าดูวิธีการเล่นเพราะว่าด้วยเรื่องของคุณภาพผู้เล่นวันนี้ด้วยแล้วก็ด้วยเรื่องของ
ครับผม อืม ครับผม
ความผิดพลาดในเกมวันนี้เนี่ยมันทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขายังไกลกับทีมในกลุ่มหัวตารางด้วยกันที่เคยเป็นอะไรเงี้ย
ครับก็ให้แฟนบอลเอาใจช่วยด้วยครับ
ครับ